ค่ะวันนี้เราจะมาทำสามชั้นคั่วพริกเกลือกันนะคะ อันนี้คือสามชั้นนะ วัตถุดิบวันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่ เราจะเอาสามชั้นลงไปในกระทะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็หมั่นคนไปนะคะ ส่วนนี้จะกรอบฟูเลยนะคะ นำไปต่อยอดทำได้หลายเมนูนะคะเพื่อนๆ หมั่นคนๆผัดๆไปนะคะ เราต้องกะการใช้ไฟให้ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นนะ หนังเขาจะแตกปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กใส่หน้าใส่ตานะ เขาเริ่มเหลืองเลยไหมคะ เราต้องคอยหมั่นผัดวนไปนะคะ จนกว่าจะเหลืองได้ที่เลยนะคะ ไหนดูน้ำมัน สามชั้นน้ำมันเยอะมาก เมนูต้องต้องใช้ความอดทนนะคะ เริ่มเหลืองแล้วแต่ยังไม่ได้นะแบบนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่พองนะคะ ต้องต้องทอดเจียวไปไปจนกว่าเขาจะเหลืองเลยนะคะ หมั่นคนด้วยนะคะ น้ำมันเขาจะได้ไม่ดีด เห็นไหมคะ เหลืองเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะไว้สักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวจะปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวจะพักไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทอดรอบสองกัน เพื่อให้หนังฟูกรอบนะคะเหลืองประมาณนี้พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแช่ไว้แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทอดรอบสองค่ะ รอให้เขาเย็นตัวให้สนิทนะคะ ทิ้งไว้จนเขาเย็นแห้งแข็งแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาติดไฟเพื่อที่ทอดกันรอบสองเพื่อให้หนังฟูกรอบนะคะเพื่อนๆ เราก็เร่งไฟแรงได้เลยนะคะ เราก็หมั่นคนไปนะคะ จนกว่าน้ำมันเขาจะร้อนขึ้นมาและทำให้หนังค่ะฟูกรอบนะคะ พอฟูขึ้นมาแบบนี้แล้วเพื่อนๆหมั่นคนไว้นะคะ เนี่ยหนังเขาก็จะพอง เห็นไหม เนี่ยหนังเขาเริ่มพองแล้ว สูตรนี้ช้าหน่อยแต่รับรองว่ากรอบอร่อยแน่นะคะ เนี่ย มาเสียงดังป๊อกเป๊ะป๊อกเป๊ะเขาหนังเขาเริ่มฟู ฟูกรอบ ระวังไหม้นิดนึงนะคะ ถ้าไฟแรงไปให้ลดไฟลงนะ ไม่งั้นหมูเราจะเป็นหมูไหม้ซะก่อนกรอบ แค่นี้นะโรยรสดีก็อร่อยแหละ กินกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็เด็ดเนี่ยหนังฟูๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยหนังเขาฟูแล้ว เห็นไหมเนี่ย ฟูแล้วเนี่ย
มาแล้ว
วางไว้ลูก เด็กน้อยก็ไม่สบายไม่หายสักที เนี่ยหนังฟูกรอบเลย ให้เขา อีกสักหน่อยแล้วเราก็จะปิดแก๊สแล้ว เนี่ยหนังเขาฟูเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่จานให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เราได้สามชั้นกรอบๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคั่วพริกเกลือนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่สามชั้นลงไป เออ เห็นเสียงกรอบไหม แล้วก็จะใส่ต้นหอมซอยพริกซอยนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียววันนี้เราใช้เป็นกระเทียมเจียวสำเร็จรูปนะคะ เขาจะกรอบทน ประมาณนี้ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วย รสดีนะ รสดีระวังเค็มนะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เราจะใช้แค่สองอย่างนะคะ นี่เราก็คั่วไปเลยค่ะ คั่วให้เขาเข้ากัน ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ สามชั้นคั่วพริกเกลือ กรอบแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เนี่ยหอมมากเลย ให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันดีนะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปจัดใส่จานได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสามชั้นทอดกรอบคั่วพริกเกลือของเรานะคะ กรอบๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่ก็ความอร่อยคุ้มค่านะคะเพื่อนๆ อื้อหือ ความกรอบ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ถ้าชอบกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ